ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับ เก่งนะเดินมาตั้งนานใส่ส้นสูง
นะคะ
เดินได้
ได้อะ
เดินได้สิไม่เราก็เดินเหมือนเขย่งไงคะพี่มันก็จะใช้แค่แบบฝ่าเท้า
อ๋อ
เหมือนปลายลงงี้
ไม่ได้ลงส้นไง
ผมชอบมากเลยนะเวลามาต่างจังหวัดมาเมืองที่เป็นแบบว่าไม่ใหญ่ผม
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ชอบเมืองเล็กเพราะว่าชีวิตมันทำงานช้าลงชีวิตมันลงช้าแล้ว
ไม่รีบมากไม่รีบมากไม่รีบมากครับ
เขาดูมีความสุขใช่ครับตอนนี้เราอยู่ที่โพธารามสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
รายัการ
บ
ะ
ที่นี่หมอชิตครับวันนี้ผมบอกเลยว่าแขกรับเชิญเนี่ย มีความสุขมาก
ครับ
เขาค้นพบว่าชีวิตที่มีความสุขเป็นยังไงคุณติดต่ออะไรไว้นัดหมาย
เรียบร้อย
น้องติดต่อแล้ว
พูดเหมือนติดต่อเองเลยนะพี่ลิ
น้องติดต่อเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะเจอแน่นอน
วันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอโพธาราม
ครับ
ค่ะ
จังหวัดราชบุรี
ครับคนสวยโพธาราม
ถูก
คนงามบ้านโป่งนี่สวยทั้งเมือง
อ่าใช่ใช่ใช่
คนโอ่งราชบุรี
เมืองโอ่งมังกร
เอาเมืองโอ่งมังกร
วัดขนอนหนังใหญ่ตื่นใจถ้ำงามไอ้ไหม
ครับ
อันนี้
ตลาดน้ำดำเนิน
โอ้โหเก่ง
เอ้ยนี่หนูไปบ่อยหนูไปบ่อย
อันน่าไอ้ไหมเฮินค้างคาวร้อยล้านไอ้
เอาอีก
อันนี้
ยานยี่สกปลาดี
นี่ประเพณีวิ่งควาย
ใช่
โอ้ยบ้านั่นมันชลบุรี
เขาจองกันไม่ได้เหรอคะ
เอ้ย ไม่ได้
ไม่ได้
มันข้ามจังหวัดเดี๋ยววันนี้ไหนๆเราพามาโพธารามก่อนจะไปเจอแขกรับเชิญของเรานะครับคุณลิงเขารู้ดีเห็นไหมขนาดแค่คำขวัญนี่รู้หมด
ครับ ครับ
โหยแม่นมาก
ครับผม
คุณพาเราไปชมอะไรดีๆให้กับท่านผู้ชม
ฉากหนังละครอะไรใช้ที่นี่เยอะ
ผมมาถ่าย
อืม
ท้าฟ้าลิขิตเกิดทันไหม
อุ้ยไม่ทันนะพี่หนุ่ม
อุ้ย
อุ้ยขอโทษค่ะอุ้ยออกอากาศขอโทษค่ะ
ไม่น่าลิงอะไม่น่าชมไม่น่าชมวันนี้เลย
ถามใคร มันไม่ได้เกี่ยวกับไม่จะจบพี่ไม่น่าถามน้องดีกว่า
มันมีฉากวิ่งตามวิ่งไปช่วยคนที่สถานีรถไฟน่าจะสถานีนี้แหละ
อย่าพูดมากงั้นเราเที่ยวเดินดีกว่าไปดักไป
อ๋อที่นี่เลย
ไป
แล้ว
เฮ้ยหยุด
อะไร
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 พี่
อะไร
อะไร
เหยียบเหรอหรืออะไร
ไม่ ใช่
อะไร
อย่าข้ามห้ามข้าม
เฮ้ยเดี๋ยวน้องพี่ถามเจ้าหน้าที่แล้วอีก3 ชั่วโมงกว่ารถไฟจะมาตอนนี้ทางสะดวกเขาบอกว่าตามสบายเลยครับพี่ไป
ข้ามได้
ตามสบาย
อะไร
อะไรอีก
หนูก็บอกแล้วไงว่าอย่าข้ามพี่
ทำไมข้ามไม่ได้
ก็มันเป็นราง
ก็มันเป็นลาง
มันเป็นไร
มันแปลกตั้งแต่วิ่งควายแล้วล่ะ
ได้ไหมได้ไหม
โถ
เฮ้ยสงสัยมันจะเปลี่ยนแนว
เอา
ตกลงมันเป็นรางใช่ไหม
มันเป็นรางนะ
มันเป็นรางค่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
ก็
แล้วถ้า
มุดไป
เราไม่ข้ามไหม
เราไม่ข้าม
เราไม่ข้าม
เรากระโดดได้
โอ้โหเฮ้ย
เราอะกระโดดได้แกกระโดดได้เหรอไอ้ส้นเข็มเนี่ย ส้นเข็มกระโดดได้ป่ะ
เราไม่ข้าม
ใช่จ้า
เฮ้ยแปะจะโดดได้เปล่าไขข้อ
แล้วทำ
เฮ้ย
เอ้ย โอ้ย
โอเคนะเดินข้ามอะไรได้แล้วนะ
ค่ะ
เฮ้ยสถานีรถไฟลาดโพธารามเนี่ย
เรา
โพธาราม
ครับ
ถ้าเรานั่งไปสุดสายมันไปที่ไหนครับ
ใต้ไง
อ๋อคือสายใต้
สายใต้
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆอ่ะมันก็ต้องอ้อมออกไปแล้วก็ไปลงใต้ นี่ยังเป็นตึกเก่าๆบ้านเก่าๆอยู่ก็ยังเป็นเนี่ยขายข้าวสารมานะนานนม
นี่ไม้เก่ามากเลยนะนี่เก่ามาก
เวลาเรามีโอกาสไปต่างประเทศนะเรามักถ้าคนมีเวลานะเขาจะไม่ชอบขึ้นรถไปไหนมาไหนหรอก
ต้องเดิน
เดินแล้วมันจะได้เห็น
เดิน
ตึกได้เห็นว่าบ้าน
เวลาเดินมันจะ
เมือง
ใช่
เห็นวิถีชีวิตหรือปั่นจักรยานก็จะเห็นวิถีชีวิต
ใช่ครับใช่
อย่างเงี้ย เนี่ยก็ยังคงเขาก็ยังเก็บกันไว้นะฮะ เมื่อก่อนเมืองอ่ะมันเจริญติดทางรถไฟ ถึงเจริญเดี๋ยวนี้เราติดถนนใหญ่เราถึงเจริญจางลง
มันจะไล่จากน้ำก่อนใช่ไหม
หน้าน้ำ
แต่เดิมใช้น้ำก็หน้าบ้านหันหน้าออกแม่น้ำเอาออกคลองต่อมาสถานีรถไฟผ่านมาสถานีรถไฟใครใกล้ก็เจริญจากสถานีรถไฟขยายออกไป
ใช่ ใช่ ครับ
ต่อมาพอมีถนนไอ้ฝั่งสถานีรถไฟก็แฟบลง
สมัยนี้ก็เป็นรถไฟฟ้า
ตามระบบ
ตามการใช้งาน
ใช่
พามาดูอะไรครับคุณลิง
ผมจะพาคุณมาดูที่นี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนสวยโพธาราม
นี่คนสวยต้องขาวๆ
ก็ยังสวยอยู่
ต้องขาวทั้งหมด
แต่ผิวขาว
ตั้งแต่ตัวยันผม
เดี๋ยว ไอ้ลิงรู้จักแม่เขาเปล่ารู้จักกันหรือเปล่าก่อน
ถามก่อนว่าแม่รู้จักผมไหมแม่ตอบเลยว่า
รู้จัก
แน่
เฮ้ย
ร้านนี้คือร้านที่ขายเต้าหู้ดำ
เดี๋ยวแม่นั่งพักผ่อนตรงนี้เรามาคุยกับทางนี้ก่อนสวัสดีครับพี่
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่อะไร
พี่ ณรงค์นี่อนุเคราะห์ผมมากนะเวลาผมมาเมื่อผมสั่งของนะ
นั่น
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปส่งข้างนอกตรงโน้น
เอามาดูสิมันเป็นยังไง
ดู พี่ณรงค์เปิดโชว์เปิดโชว์ นี่
เฮ้ย
50 ปีแล้วนะ
เต้าหู้50 ปีแล้วเหรอ
ครับผมก็คือไม่มีใครซื้ออยู่อย่างนี้ 50
ได้
เฮ้ย นานไป
อายุล้านนั่นอายุล้านเฮ้ยดูอย่างนี้มันเนื้อแน่น
เนื้อแน่นเนื้อแน่น
ไม่เหมือนเต้าหู้ที่มันมีฟองอากาศอยู่ข้างในอันนี้
ชุ่มฉ่ำเลย
เจี๊ยบแจ่มเจี๊ยบแจ่ม
นี่เวลาทานยังไงคะก็ทานอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
ทานอย่างนี้เลยได้เลยครับมันมี
ทานได้เลยใช่ไหม
นี่
รสชาติแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ดูนะมันดึงๆอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่เหมือนเต้าหู้นิ่มๆ
มันดึงๆ
ปกติ
ร้อนนะครับ
น้องสาวของผมจะไม่นิยมเขาเรียกไม่ชอบกิน
คุณไม่กินเต้าหู้อ่ะ
ไม่ทานเต้าหู้
พะโล้ไม่ทานเต้าหู้ไม่ทานพะโล้
ไม่ชอบพะโล้ ไม่ทานเต้าหู้
เฮ้ยจริงป่ะ
จริง
จริงๆ
วันนี้จะให้น้องผมลองเป็นครั้งแรก
ไม่ใส่ชูรสไม่ใส่สารกันบูดครับ
จะลองชิม
ไม่ใส่ชูรสไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่อะไรเลย
ใส่
ใส่หน่อยใส่หน่อยจะได้มีรสชาติ
ใส่ถั่วเหลือง
ใส่แต่ใจลงไปครับ
นี่
นี่ไม่ธรรมดา
เป็นไง
ร้อนร้อน
ว่า อร่อยแล้วเนื้อแน่น
ใช่
แล้วเนื้อละเอียดเนียน
เนียน เหมือนไข่เหมือนไข่
ทำไมมันรสชาติไม่เหมือนเต้าหู้เลยอ่ะ
นั่นไง
เนาะ
เพราะเต้าหู้
ความเนียนเนี่ยเหมือนไข่เลยอ่ะ
เราจะเป็นถั่วเหลืองล้วนๆนะครับ
ไม่มีแป้งผสม
ไม่มีแป้งผสม
ต้องบอกเลยสำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบทานเต้าหู้เหมือนครับทีมอันนี้คือทานง่ายมันไม่มีกลิ่นเต้าหู้อย่างที่คนที่ไม่ชอบส่วนใหญ่จะไม่ชอบกลิ่น
แล้วก็น้ำพะโล้ที่หนูไม่ชอบอะรู้สึกไหม
มันกินง่ายมาก มันหอมคือมันไม่ใช่พะโล้แบบว่าเหมือนพะโล้ที่แบบ
นี่ต้มกี่วันเนี่ย
ต้มไข่ต้มอะไร
กี่ชั่วโมง
อย่างน้อย3 วันครับถึงขาย
อย่างนั้น
โอ้โห
ได้
ต้มอยู่3 วันแล้วเต้าหู้อันนี้ก็เอาไปใช้ทำประกอบอาหารหลายอย่าง
ได้ครับ
ผัดกะเพราอันนี้ครับ
วันนี้มาทำ
อันนี้ก็เป็นผัดกะเพราอร่อยด้วยพี่บ้านเนี้ย
เป็นผัดกะเพรา จริงอ่ะ
กะเพราเต้าหู้
กะเพราเต้าหู้ดำหนูลองชิม
หนูขอชิมกะเพรา
ความที่เนื้อมันแน่นมันเลยสามารถเอาไปผัดได้
ได้เฮียชอบเนี้ย
จริงเหรอ
อร่อยอร่อยค่ะ
จุดที่ทำให้ร้านนี้ โด่งดังก็คือหลังร้านตรงนี้ครับคือแบบว่าอันซีนของเขานิดนึงแต่เขาก็เห็นนะให้เห็นนะไปดูว่าเขาตุ๋นอย่างไรไป
ผมรู้ความลับของพี่ณรงค์แล้ว
ทำไมอ่ะ
อะไรคะ
คำว่าตุ๋นคือการใช้ไฟอ่อน
อ๋อเพราะลักษณะ
ถ้าต้มเนี่ยมันอาจจะเดือดพุดปัดพุดปัด
มันจะไม่เดือดไง
อันนี้มันจะเป็นไฟขนาดบางอ่อนแล้วก็นาน
นี่คือกี่วันฮะ
เนี่ยคือตุ๋น
นี่คือวันแรก
วันแรกวันที่สองสีเข้มขึ้นอย่างนี้และวันสุดท้าย
สอง
เข้มอย่างนี้เลย
เหมือนเบอร์เกอร์พี่ณรงค์ต้องต้มไว้ตลอดเลยเหรอคะเนี่ย
พี่ครับคำว่า 3วันคือไม่มีดับไฟเลยใช่ไหมครับ
คือร้อนตลอดเวลาครับ
โอ้
แปลว่าพี่ต้องตื่นมาเติมฟืน
ก็ต้องมาคอยเติมฟืนตลอด
ครับก็ พอเวลาเราจะไปนอนเราก็จะใส่เต็มเตาไว้พอตีสองมาก็พอดีไฟมันซอฟต์แล้ว
ไฟมันซอฟเราก็มาเพิ่มตีสองแล้วอีกทีก็เช้าขายก้อนเท่าไหร่ครับพี่
ตีสองต้องตื่น ตีสอง
ตอนนี้ขายอยู่20 บาทจ้ะ
20 บาทโอ้ตาย
แต่ผมมาซื้อเขาขาย25เขาเอ็นดูอ่ะ
เขาลดให้ไงเขาลดให้นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้กินเต้าหู้ดำ
วันนี้ พี่ไม่เคยกินเลย
เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ไม่เคยกิน ไม่เคยกิน
ขอบคุณมากครับพี่ณรงค์
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ครับ
ับ
พี่ณรงค์ครับขอบคุณครับ
ะ
มีอะไรต่อมีอะไรต่อ
ไปต่อ เอาอย่างนี้ดีกว่าเรื่องที่จะพาไปเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูนม
มีอะไรต่อ
ฮะ
ไอ้บ้าพูดอะไรวะ
อะไรอ่ะ
พี่
น้องนุ่งอยู่น้องเป็นผู้หญิงอยู่นี่
นั่นจะได้รู้ตัวไม่จะได้รู้ตัว
ไปพูดดูนมดูนม
โอ๊ยใจร้ายมาก
ไปดูเต็มๆดีกว่า
เดี๋ยว
จริงเหรอนี่เอาจริงๆ
อะไร
เอาดีๆนะ ถ้าไปแล้วไม่เห็นนมมาทำเป็นตลกเปลี่ยน
พี่ดู
เห็นเต็ม
ไอ้อยู่นี่
ดูนม
เอ็งไม่ต้องไปเรื่องของผู้ใหญ่
หนูอ่ะเอ้า
เฮ้ย ให้มันไปให้มันไปด้วย
เรื่องของผู้ เอามันไปทำไม
เปรียบเทียบไป
ไป
มา
มาขอบคุณครับพี่
โอ๊ย ขอบคุณค่ะ
ขาวจั๊วเลย โอ้
ชมพู
ย
เลย
ขาวจริงๆเลยเชียว
โอ้โหชมพูมากๆ
ขาวมาก
โอ๊ยพี่พอได้แล้ว
อะไร
อะไรขนาดนี้เนี่ย
อะไรอ่ะ
แค่กินนมอ่ะนะทำไมต้องเล่นใหญ่
กินธรรมดาไงอ่ะแต่
กินธรรมดา
กินธรรมดา
ก็ไม่ต้องพิมพ์ไงแค่กินธรรมดา
กินธรรมดาเชื่อน้องมันเชื่อน้อง
แล้วแต่
เย
แม่
้
รู้อย่างนี้เรากินนมเขียวดีกว่านมเขียว
หนักกว่า
เฮ้ยขอลองหน่อยได้ไหมเราขอลองหน่อย
ทำไม
โอ้โหนมเฮ้ยนมเขียวเป็นถ้านมขาวไม่เป็น
ลองดูนมเขียว
พี่ลองดูนมเขียวเป็น
เสียใสเลย
ทำกันสองคน
เฮ้ยลองดูก่อน
ทำกันสองคน
เอาพี่หนูไม่เอาเหรอ
ลองดูก่อนพี่เนี่ยพี่ไม่เชื่อว่ากินแล้วเป็น
ก็พี่เป็นคนปูมา
พี่ไม่เชื่อ
พี่ไม่เป็น
เนี่ยพี่ไม่เชื่อพี่ไม่มีศรัทธา
มันเกี่ยวกับอะไร
ไม่เกี่ยวอะไรเกี่ยวกับนมเขียว
นมเขียว
นี่ เอ้ย
ไม่อยากเล่นเลยอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดพอละ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เป็นอะไรวันนี้เป็นอะไรเรื่องของเรื่องคือพามาร้านกินนมแต่ว่าพี่ลิงเขาเหนือกว่า
ค่ะ
เขาเหนือเขาก็ต้องเลยเล่นเยอะเราพวกเราก็เล่นแต่เรา
ถูกต้อง
โอ้ยอย่ามาอย่าพูดอย่างนี้ไม่ได้
นี่เล่นเยอะ ทำไม
ทำไมอ่ะ
มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่อยู่เหนือ
ฮะ
พระเจ้าอยู่ทุกที่น้อง
พระเจ้าอยู่เหนือ
แล้วไง
พระเด้ออยู่อีสาน
พระเจ้าอยู่เหนือพระเดออยู่อีสาน
ใช่ พระฮิอยู่ระยอง
พระอยู่ระยองเฮ้ย
ไปใหญ่แล้วไปใหญ่แล้วไปใหญ่แล้วเฮ้ยเอาเข้าการงานเลยดีกว่า
โอ้โหไม่ธรรมดาเว้ย
คุณนัดอะไรใครไว้ยังไงคุณมาทำอย่างนี้ผมเสียเวลาผมมากเลยนะ
ทำไม นี่
ไม่ได้เสียเวลา
ทำไมต้องมาตลกอะไรเยอะแยะเพื่อ
ก็หนูฝึกอยู่ไงคะพี่เพราะว่าแขกรับเชิญวันนี้ของเรานะเป็นแบบว่าระดับขั้นปรมาจารย์ตลกชั้นครูอะไรอย่างนี้เลย
อ๋อฝึกตลก
สุดยอดปรมาจารย์ตลก
ใช่เดี๋ยวหนูจะไม่ทันเขาไง
อ๋อ
จริงป่ะ
ก็เลยแบบว่าลอง
ฝึกไว้
อ๋อเวลาเล่นจะ
ฝึกไว้
Hi,
ได้สนุก
good morning.
ใช่ใช่
How are you today?
I'm fine, very good.
ฝรั่งเขาทักอันนี้ Hi Ling, how are you?
Yeah.
เล่เย่เย่เย่
I'm fine.
ไฟ
I'm fine.
แอมไฟเสียงลงต่ำไม่ต้องไฟเป็นลักษณะ
ตีแบตถึงหน้าหนู
ไม่ใช่
Where you came from?
What?
How you coming here today?
No, here I hate. <laughs> Sit down now. You right now.
Yeah.
You shut up. Sit down. No, sit down. ฝรั่งครับ
เออ
accent อย่างนี้
เออ
ไม่มีคำว่าพี่ What?
มาทำอะไร
นี่ไงก็มานี่ไงเล่า
เดี๋ยวนะหยุด
ว่า
อย่าบอกว่าสุดยอดปรมาจารย์ตลกของคุณคือไอ้นี่
โอ้เกิดมาเพื่อฆ่าบอลเชิญยิ้มนะ
ฆ่าด้วยมุกตลกกว่า
เอามีดแทง ไปหนึ่งมุก
อ๋อเล่
หนึ่งมุก
โอ้โห
นของเก่าด้วยไอ้นี่เล่นของเก่าอะ
โอ้โห
ยังไม่มีใครจับมือกูเลย
ยังจะเล่นอีกเหรอยังจะเล่นอีกเหรอ
คุณแจ๊คครับตกลงคุณจะผอมหรือคุณจะอ้วนเนี่ยตอนนั้นผอมแล้วกลับมาอ้วนอีกแล้ว
ครับผม ตอนแรกผอมใช่ไหมพอผอมปุ๊บอยู่กับคุณวูดดี้ไงเหมือนวูดดี้หมดเลยเหลืออันเดียวเป็นเกย์ไง
อ่า อะไร
ฮะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
มาจัดซะหน่อยจัดซะหน่อย
มีคน อ๋อจะจัดโชว์เลยเหรอ
จัดโชว์หน่อยจัด
เอ้านี่ไงมุกเมิกเนี่ยเยอะมากเลย
เนี่ยเขาอยากเล่นตลก
ไอ้น้องนี่อยาก
หนูอยากไปตลกเหรอคะอุ้ย
ไอ้น้องอยาก
อยาก
อะไรติดหัวทับทิม
อะไรติดนะคะ
ลองจับดูสิคะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
จับดูดีๆ
ไม่มี
ก็จะ
มีอะไร
มีหรอ
รู้ไงว่ามีผมติดอยู่ตลอดเวลา
มีไหม
พวกนี้เห็นหน้าทับทิมแล้วรู้สึกแบบอยากใช้เครื่องคิดเลขเลยอ่ะ
ทำไมอะคะพี่จะซื้ออะไร
ก็ผมชอบคูณไง
จับคืนจับคืน
เฮ้ยถามไว้ดิ
คุณ
อะไร
ถามไว้ดิที่บ้านมีต้นไม้ปะ
ยังไม่หมด
เฮ้ยไหมอ่ะ
มี
ตัดทิ้งได้ไหมอ่ะ
แต่ทิ้งทำไมอะคะเสียดาย
เฮ้ย
เรามาปลูกต้นใหม่ด้วยกัน
เราจะได้เริ่มต้นใหม่
โอ้
อ๋อ ผมลดแป้ง น้ำตาลไม่มีอะพี่
อ่ะอันนี้ข้ามไปมีอีกไหม
เฮ้ยนี่ทับทิม
เออ เออ
เห็นหน้าทับทิมแล้วรู้สึกแบบว่า
แบบว่าอะไรคะ
อะไร
อยากเริ่มจากศูนย์เลยอ่ะ
ศูนย์อะไรอะ
0894563788 เบอร์มาโตมาโต
เมมไว้เมมไว้
เมมไว้
เมมไว้นะ
มีอะไร
ผมว่าที่มาเนี่ยมันไม่ใช่ตลกแล้วล่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
อะไรคะ
มันเป็นการมาอ่อยอ่ะ
ผมเป็นคนชอบอ่อยอ่ะ
ทำไมอ่อยอะไร
อ่อยมองเธอแบบแอบมองเธอบ่อย
พี่ เล่นมุกติดกันเลยอ่ะเอา
เฮ้ย
เว้นวรรคได้ไหมเว้นวรรคหน่อยมันรับไม่ทัน
ได้สิเว้นวรรคเนี่ยให้เธอไลค์เว้นไว้เธอรักไงล่ะ
โอ้ยได้ทุกคำเลย
คือผมจดมาแค่นี้แล้วพี่ Google ก็คือผมไม่นอนเลยดู
นี่
Google อะบอกทีมงานบอกแจ็คดูมุกพวกนี้ไว้นะเหนื่อยว่ะ
นี่ท่องมาแล้วเหรอ
แล้วเราก็ต้องออกกำลังกายลดน้ำหนักก็ต้องมาจำมุกแบบนี้อะพี่แต่มุกคำถามผมมีเยอะนะ
มีคำถามอีกเหรอ
อันนี้ก็มุกคำถามที่หาอันนี้ผมขายให้
คะ
ยืน
ยังไง
นี่มุกนี้
เร
มุกิ่ช็อตรู้จักไหมมุกช็อตอะ
มจาก
เอาไปเดี๋ยวพี่หายไฟฟ้าให้
มุกช็อต
ไม่ใช่ช็อตอย่างนั้น
ไม่ใช่ คุณ
อะไร
มุกช็อตเช่นสมมติว่าสวัสดีครับคุณคิงคอง
เอ้ยลิง
ลิ
อ๋อ
งก่อนแล้วแห่
ใช่ครับผมอย่างสมมุติว่า
แฮ่
จังหวัดอะไรอาบน้ำช้า
ต้องทางเหนือเพราะว่าคนเหนือทำอะไรเนิบๆเชียงใหม่
พะเยาพะเยาพะเยา
ผิด
พะเยา
ผิด
จังหวัดอะไรครับ
อาจจะ
ประจวบทีละขัน เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
แห่สิ
แห่ดิ
แฮ่นี่คือ
แห่เบามากเลยอ่ะเนี่ย
นะ หนึ่งสองสาม
แฮ่แฮ่
เหมือนแมวอ่ะ
แต่ไม่เป็นไรน่ารักน่ารักชอบชอบเอามีอีกอันหนึ่ง
อ่ะ
อำเภออะไรขี้ประชด
โอ้
อำเภออะไร
อำเภอโพธารามนี่เหรอวะ
อำเภอเมือง
ผิดครับผิดครับ
ยากอ่ะ
ยอม
ยอม
พระนครชัยศรี
เฮ้
แห่ ขี้ประชดไหมล่ะขี้ประชดไหมล่ะ
อำเภอไม่มีพระนคร
โอ้
เอ้ย
อำเภอนครเฉยอำเภอ
มันเป็นมุกล็อกตลกอย่าเถียง อย่าเถียงมุกไอ้มีอันหนึ่ง
เอาอีกอันหนึ่ง
ขับรถยังไงก็ไปไม่ถึงรัชดา
เฮ้
อ่ะยัง
โอ้ยแห่แตกแล้ว
เฮ้ย
เพราะว่าอะไร
ยางแตก
ผิด
เจอด่าน
น้ำมันหมดน้ำมันหมด
ผิด
รถเสีย
ผิด
ยอม
ขับรถยังไงก็ไปไม่ถึงรัชดาเพราะว่าเจอห้วยขวางเจอห้วยขวาง
ถ้าเล่นอีกครั้งตบทั้งคณะเลยนะเนี่ย ยังมีอีกไหม
ไม่หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วนะ
คุณแจ๊คครับ
หมดแล้วครับผม
คุณแจ๊คครับ
คุณมาหาหอกอะไรครับ
คุณมา
ผมอยากจะพูดกับคุณแบบนี้เหลือเกิน
ผมเนี่ยมาที่นี่เนี่ยผมมีอาจารย์ดีคุณอยากไปตลกไหมเหรอ
คุณมาทำไม อ๋อนี่ไม่ใช่อาจารย์ที่นัดนะ
นี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่นี่ลูกศิษย์ลูกศิษย์
ค่อยยังชั่ว ค่อยยังชั่ว
อ๋อลูกศิษย์อาจารย์ส่งมา
ไม่ใช่ผมเป็นลูกศิษย์ อาจารย์ส่งมา
อยากเจอแล้วอ่ะ
อ๋อ
อยากเจอใช่ไหมเฮ้ยนี่เธอดูนั่นเห็นวิวไหมเห็นวิวไหม
อะไรอ่ะ
วิวอะไร
เห็นวิว
วิวอะไรคะวิวสวยเหรอ
Will you marry me ไง ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
แต่ว่าแต่งงานก็บอก
ไหนบอกหมดแล้วไง
จังหวัดอะไรน่ากลัวจังหวัดอะไรน่ากลัว
เอ้ยมาใหม่มาใหม่
จังหวัดอะไรน่ากลัว
จังหวัดอะไรนะกลัวมาใหม่
จังหวัดอะไรน่ากลัวกรุงเทพมหานคร
ไม่ใช่
สระบุรี
ไม่ใช่
กาญจนบุรี
ไม่ใช่
ยอม
ยอม
ยอมใช่ไหม
แพร่
เอาไม่ตลกเหรอ
อ๋อแพร่
แร่
แพร่เอาอันนี้ดีกว่าเฮ้ยไปสัมภาษณ์คราวที่แล้วเจอพ่อแม่เขาเขาดูแลแม่ดูแลพ่อเป็น
เอามา
เป็นไง
ยังไงบ้างแล้วตอนนี้เล่าให้ฟังหน่อย
พี่ ก็พี่อย่าพูดเรื่องพ่อแม่เลย
เอาทำไมอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ทำไมอะคะ
ก็ต้องคุยพี่เคยเจอทั้งพ่อทั้งแม่เราไงเจอทั้งบ้านทั้งแม่
อัปเดต ไม่เป็นไรลองอัปเดต
อัปเดตให้ผู้ชมหน่อยเพราะว่านี้เขาเป็นคนกตัญญูเขาดูแลพ่อแม่แล้วพ่อเขาก็อ้าวทำไม
เอาเครียดเลย พี่ดูไม่น่าถาม
อ้าวเมื่อกี้เล่น
พ่อแม่ผมแยกทางกันแล้วครับ
ฮาทำไมเล่นเงี้ย
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
จริงไหมเนี่ย เมื่อไหร่แยกกันเมื่อไหร่
เพราะ
พ่อ แยกเมื่อเช้าเนี่ยครับ
เมื่อเช้านี่เองเลยเหรอ
พ่อไปตลาดแม่ไปเซเว่นครับ
ทับทิมจับพี่ไว้นะ
จะกระโดด
ใจเย็น ไม่เดี๋ยวพาไปเจออาจารย์ดีกว่าอาจารย์โอ้โหมุกกระจายเลยอาจารย์ผมเนี่ยชอบไหมชอบเป็นตลกใช่ไหม
ไป
ชอบฝึกได้นะคะแน่นอนนะ
เดี๋ยวพี่พาไปแต่ก่อนไปเนี่ยแวะกับพี่ตรงนี้แป๊บนึง
ไปไหน
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเหรอสามคนเหรอ
เจ้ากินนมเขียวกินนมเขียวแล้วโอ้โห
นมเขียวมันจะแบบไอ้นี่มากเลย
ถ้านมเขียวนะโอ้โหมุกสุดยอดเลย
ยังจะเอา
ยังไม่รู้สึก
เฮ้ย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 
อร่อยดีว่ะ
ไม่มีตลก
แนวตลก
น้องอย่ามา
กินเผ็ดค่ะไม่กินเผ็ด เจ๊ต่อยท้องเจ๊ไม่จุกใช่ไหม
ไม่จุกเลย
จับเป็นเล่นเจ๊
โอ้
เฮ้ย
แรงมากอะ
เลยอะ
ตกแตกเลยอ่ะ
อันนี้หมูโตเหรอหมูโตเหรอ
อันนี้หมูโตนี่จะขายได้แล้วเนี่ยหมูพวกนี้
เฮ้ยโอ้โหตัวใหญ่
มันก็จะเป็นระดับของมัน
อันนี้นักมวยอย่างเดียว
นักมวยอย่างเดียวเลย
รุ่นตี
ตัวไหนเป็นนักมวยชั้นเยี่ยมของคุณตอนนี้ครับ มีวิศวะออกแบบอะไรบ้างวะ
ไปจตุรงค์ออกแบบเอง จตุรงค์ออกแบบเองทั้งหมดเขียนแบบเองด้วย
ไม่เข้าใจแต่ว่ามีวิศวะคำนวณใช่ไหมว่าอะไรยังไง
ไม่มีใครคำนวณ เก่งแล้วเนี่ยอะไรอะเนี่ย
แต่ชั้นบนเนี่ยไม่แน่เพราะมันมีแค่นี้
บนเนี่ยจังหวะนี้เลยชั้นบนเนี่ย
นี่